อุ้ย ไซใหญ่ เอาเอาเอาแล้วกบอยู่นาครับ กบอยู่นาเอาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้นี่ บักเอฟบักเอฟบักเอฟ นี่ นี่ กบท้องเหลือง สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้พามายามกบครับผมวันนี้มาสายนิดนึงครับอากาศเย็นมากครับผมวันนี้หนาวจัดเลยครับผม ใบหูมากับน้องโบ้นะครับด้านหลังครับผม
สวัสดีครับ
ไปหารูดังแรกก่อนแล้วก็เลาะลงไปดูข้างล่างแล้วก็กลับไปดูข้างบนครับผมวันนี้มาหมายใหม่นะครับผมไป ดังแรกของเรา อยู่ตรงนี้ครับผม ดักตรงที่เป็น ปูนนะครับ อ่า ไม่ออก ทะแดนทะแดนอู้
อู้ ตัวใหญ่
อู้ ตัวใหญ่ตัวเดียว <laughs> ว่าแล้ว เออหมายปลาโบ
เนี่ย
นี่ครับ ไป นี่หมายคลองน้ำ ตัวใหญ่ว่ะ โอ้นี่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 โอ้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้ยเกือบออกเกือบออก เฮ้ย นึกว่าไม่มีแต้มซะแล้ว ไปลุยต่อครับ หมายนี้เป็น ป่ายางพารานะครับผมแล้วก็ฝั่งนี้เป็นริมน้ำทางโน้นเป็นนานะครับ แต่ก็ นานิดเดียวครับผม นาไม่กว้างครับวันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับผม ไม่มีตัว ไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มีเลยเจ้าค่ะ ขึ้นนาครับ อ่าเราขึ้นมานาแล้วครับผม เฮ้ยโหวันนี้ เราจะเป็นยังไงจะเหี้ยวหรือเปล่า <laughs> เขียดอีโม่ตัวเดียวครับผมเดี๋ยวเดี๋ยว ล้างน้ำก่อน เขียดอีโม่ครับ มา ทะเดนทะเดนทะเดนโหโหโหสามว้ามีอยู่มีอยู่
ตัวมีไส้
มีสวย นี่ มีสวยมีสวย มีไซส์สวยอยู่ วันนี้หนาวครับ ใส่เสื้อกันหนาวมาวันนี้ เสื้อกันหนาวเสื้อกันผึ้ง
สาม
สองเออ
สอง
เขียดนับนะ สาม นี่ครับผม สี่ สี่แต้มแล้ว เป็นไงบ้างวันนี้ เยี่ยมไป โอ้ยสองแต้ม สองแต้มน้อยๆนะครับ น่าขำนะครับ วันนี้ น่าขำมากๆ ไป หลังถัดไปกันครับผมคุณผู้ชม ตอนนี้กลับมา ริมน้ำเหมือนเดิมครับผม ไป มีตัวหรือไม่นะฮะ มาลุ้นกันครับ ปุ๊บถอดออก แล้วก็เขี่ยใบไม้ออก ไม่มีตัวอ้าว เอาแล้ว กบอยู่นาเหมือนเดิม ในลำธารไม่มีนะครับ เหมือนเดิม เหมือนเดิมเหยื่อยังอยู่เหมือนเดิม กลับไปทางนาครับผม อุ้ย ไซใหญ่ เอาเอาเอาแล้วกบอยู่นาครับ กบอยู่นาเอาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ นี่ บักเอฟบักเอฟบักเอฟ นี่ กบมานา กบไม่ได้อยู่ห้วย <laughs> อยู่คลองนะครับกบอยู่นา โอ้นี่ครับผม สวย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  โอ้ เฮ้ยตัวใหญ่ว่ะ ไม้นี่ ไป กบอยู่นะ
อันดำๆนะฮั่นติ
โอ้สองแต้ม สองแต้มสวยอยู่สวยอยู่ สองแต้มสวยอยู่ นี่ ตัวนี้เหมือนเป็นไร เจ็บ มีอยู่สามหลัง ไป โอ้หนึ่งแต้ม แต้มสวยๆอยู่ แต้มใหญ่นะครับ นี่ กบท้องเหลือง มุมนามุมนา มุมนาจะมีกบหรือไม่ไม่มีสักตัว นะครับ วันนี้ได้น้อยนะครับ ได้มากได้น้อยมันก็ เป็นเรื่องธรรมดาครับของการหาอยู่หากินนะครับ วันนี้ไม่ได้วันพรุ่งนี้อาจจะ ได้ วันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้อาจจะไม่ได้มันก็ไม่แน่นอนนะครับผม ปู <laughs> ไม่มีกบนะครับ หลังนี้มีแต่ปู เฮ้ย นี่ครับ ตัวใหญ่ๆนะครับผมแต่ จำนวนไม่เยอะนะครับเดี๋ยวผม เรามานับด้วยกันนะครับผม หนึ่งสองสาม เดี๋ยวแป๊บนึงครับ โดดครับผม รอให้หยุดแป๊บ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้า สิบตัวพอดีครับผม มั้งเดี๋ยว ลอดมาตรงใต้กระชังหนึ่ง สองสาม สี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบตัวสิบเอ็ดตัวกับเขียดนะครับผม อ่าวันนี้ก็ โดนไปสิบตัวนะครับผม ไม่เยอะนะครับวันนี้ ก็ถือว่า มีตัวให้เห็นแต่มันไม่เท่าไหร่นะครับเป็นตัวเล็กเอ้ยเป็นตัวใหญ่แต่ว่า จำนวนไม่เยอะนะครับผมแต่ถ้าเป็นเหมือนเมื่อก่อนอ่ะห้าสิบตัวนี่ผมว่าเต็มแน่นอนครับผมถ้าไซส์นี้นะครับผมอ่ะโอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ